ใช้ Smart Unit Receiver แล้วคุณเคยเจอปัญหาเหล่านี้บ้างไหม แล้วคุณน่ะแก้ปัญหายังไง ช่วยบอกผมหน่อย ทำไมต้องเปิดสิทธิ์แอดมินใน Smart Sync ด้วยล่ะ เพื่ออะไรอ่ะ
การตั้งค่าสิทธิ์ Smart Sync ให้เป็นแอดมินนะคะ จะช่วยให้ตัวแท็บและตัว Receiver ค่ะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้เต็มที่มากขึ้นนะคะ ถ้าลูกค้าประสบปัญหาการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ใช้แล้วรู้สึกว่ามันหน่วง มันช้าตอบสนองช้าอย่างเงี้ยค่ะ การตั้งค่า Smart Sync ให้เป็นแอดมินจะช่วยทำให้การใช้งานมันเสถียรมากขึ้น และถ้าหากลูกค้าประสบปัญหาเข้าเกียร์ถอยแล้วภาพขึ้นช้า การตั้งค่า Smart Sync ให้เป็นแอดมินก็จะช่วยให้ภาพแสดงได้รวดเร็วยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับการตั้งค่า Smart Sync นะคะ สามารถทำได้โดยการไปที่ตั้งค่าค่ะ เลือก App and Notification นะคะ สไลด์ไปที่ข้างล่างสุดเป็น Special App Access ค่ะ เลือก Device Admin App นะคะ และจะเห็นว่า Smart Sync ขึ้นอยู่ กดเป็นเปิด เป็น Active This Device Admin App นะคะ เรียบร้อยค่ะ
เชื่อมต่อบลูทูธแล้วเสียงไม่ออกลำโพงรถอ่ะทำยังไงอ่ะ
ในกรณีที่เชื่อมต่อบลูทูธแล้วเสียงไม่ออกลำโพงนะคะ ตัวนี้ต้องเหมือนแบ่งเป็นกรณีไป ในกรณีแรกคือ ตัวแท็บเราเล่นการใช้งานเล่นแท็บอย่างเปิด YouTube เปิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเสียงมันออกแค่ตัวแท็บมันไม่ออกลำโพง ให้เราเช็คก่อนว่า เครื่องหมายบวกและลบตรงนี้ค่ะ เป็นไฟสีอะไร ถ้าเป็นสีขาวแสดงว่าตัวแท็บและ receiver ยังไม่ sync กัน แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินแล้วแสดงว่ามัน pairing กันเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้น ถ้าถามว่าแล้วทีนี้จะเชื่อมต่อกันยังไง ไปที่ search device นะคะ ตัวนี้ที่เห็นว่ามันแจ้งเตือน pairing request นะคะ ตัวนี้มันจะขึ้นแจ้งเตือนในกรณีที่เราอัปเดตเวอร์ชันในส่วนของตัวแท็บและตัว receiver เรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นมาอัตโนมัติเลยว่าให้ pairing กัน แต่ว่าในกรณีที่ลูกค้ายังไม่ได้อัพ แต่ว่าจะ pairing กันเนี่ย ก็ให้ไปที่ search device ก่อนนะคะ แล้วก็มาที่ search device ทีนี้ตัวแท็บก็จะทำการประมวลหาตัว receiver นี่นะคะ มันก็จะขึ้นแล้วว่า SPST 20 BT กดเลือกเข้าไป ตัวนี้กดว่า pair ได้เลยนะคะ Connect with SPST 20 BT เห็นไฟตรงนี้ไหมคะ สังเกตไฟบวกลบข้างล่าง จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแสดงว่าตัวแท็บและตัว receiver connect กันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาอีกกรณีหนึ่ง ถ้าบอกว่าบลูทูธไม่ออกในกรณีที่ sync บลูทูธกับมือถือ เราจะ sync ผ่านทาง Smart Sync ไปที่ตั้งค่า ไปที่รูปโทรศัพท์นะคะ เลือก Bluetooth device เลือก Add โทรศัพท์ไป ทีนี้ก็จะเจอโทรศัพท์ชื่อโทรศัพท์ของเรา โอเค แล้วมันก็จะขึ้นตัวเลขมาให้ทั้งในที่มือถือเราแล้วก็ที่หน้าจอนะคะ เลือกจับคู่ โอเค ทีนี้ก็จะ connect ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ
Smart Unit Receiver ต่อ USB แล้วเครื่องมองไม่เห็นอะทำยังไง
การใช้งาน USB นะคะ ก่อนอื่นต้องตรวจสอบก่อนว่า USB ของลูกค้าเป็นเวอร์ชันอะไร จะมีเวอร์ชัน 2.0 และ 3.0 เครื่องของเรารองรับเวอร์ชัน 2.0 นะคะ หรือถ้าเป็น 3.0 only ตัวนี้ไม่รองรับนะคะ ต้องเป็น 3.0 ที่สามารถเล่น 2.0 ได้ด้วย ทีนี้ก่อนใช้งานต้อง format เป็น FAT32 ก่อนด้วยนะคะ มาดูการใช้งานกันค่ะ ถ้าลูกค้าจะเล่นไฟล์หนังนะคะ สามารถเล่นได้ที่ตัวนี้ผู้เล่น ตัว Smart Unit Receiver นะคะ มันจะเล่นแยกกันระหว่างไฟล์เพลงและไฟล์วิดีโอ ตัวนี้มันต้องเล่นแยกกันเล่นจากไฟล์เดียวไม่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นไฟล์วิดีโอ ตอนนี้คลิกดู มันก็จะเล่นมาปกติเลย โอเค ทีนี้ไปที่ไฟล์เพลง ไฟล์เพลง เราจะมาเล่นที่แอปพลิเคชัน Play Music ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีเพลงที่เล่นนะคะ แล้วก็เข้าไปดูที่ห้องสมุดเพลง ห้องสมุดเพลงเนี่ย เราสามารถแยกเล่นเป็น playlist เป็นศิลปิน เป็นอัลบั้มเพลง แล้วก็แนวเพลงได้นะคะ เป็นป๊อป เป็นเพลงอะไร เลือกเล่นทีละเพลง อย่างนี้ก็ได้
เข้าเกียร์ถอยหลังแล้วภาพมันขึ้นช้า มันเกิดจากอะไรอ่ะ
ในส่วนของภาพถอยหลังขึ้นช้านะคะ ต้องดูก่อนว่าตอนลูกค้าสตาร์ทรถแล้วเนี่ยลูกค้าเข้าเกียร์ถอยเลยหรือเปล่า ถ้าลูกค้าเข้าเกียร์ถอยเลย แล้วตัว tab และตัว receiver เนี่ยมันยังไม่ทันได้ sync กัน มันจะส่งผลให้ภาพยังไม่ออกนะคะ ภาพจะออกก็ต่อเมื่อตัวจอ tab และตัว receiver sync กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงจะออกมา และการตั้งค่าสิทธิ์ Smart Sync ให้เป็นแอดมินก็จะช่วยให้การใช้งานภาพกล้องมองหลัง แสดงผลได้เร็วขึ้นเช่นกันค่ะ
ภาษาอังกฤษไม่เก่งอยากตั้งค่าเมนูเป็นภาษาไทย ต้องตั้งยังไงอ่ะ
ในส่วนของการตั้งค่าเมนูเป็นภาษาไทยนะคะ สามารถทำได้ง่ายๆค่ะ โดยไปที่ตั้งค่า เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเป็น System นะคะ จะเจอ Language and Input ค่ะ ทีนี้ Language ตอนนี้เป็น English อยู่นะคะ เลือกเข้าไป Add a language ค่ะ แล้วก็เลื่อนหาภาษาไทย นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ เลือกภาษาไทย พอเลือกภาษาไทยขึ้นมาแล้วนะคะ กดค้างไว้ สลับให้ภาษาไทยมาเป็นภาษาที่1นะคะ เรียบร้อยค่ะ เมนูก็จะเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว
ใช้งานแอปอยู่ แล้วแอปน่ะหลุดบ่อยมาก แก้ไขยังไงดี
ในกรณีที่ใช้งานแอปและแอปพลิเคชันหลุดบ่อยนะคะ เบื้องต้นให้ลูกค้าลองดูก่อนนะคะว่าเปิดแอปเอาไว้หลายแอปเกินไปหรือเปล่า ทำได้โดยการคลิกช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็ลบแอปที่ไม่ใช้งานออกไปบ้าง หรือเข้ามาดูว่าแอปพลิเคชันตรงนี้เนี่ยลูกค้าดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาเพิ่มเยอะไปหรือเปล่า ก็ให้ทำการลบแอปที่เราไม่ได้ใช้ออกไปบ้าง เพื่อที่ให้มันมีพื้นที่พอและทำให้การตอบสนองได้รวดเร็วขึ้นค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ มีข้อสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line @pioneerth ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ